สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราไปดูกันนะครับว่าเลข สองสำนักดังนะครับที่เข้ามาทุกงวดนะครับก็มี คนสุรินทร์แล้วก็บ้านไผ่เมืองพลนะครับเราจะไปเปรียบเทียบตัวเลขกันดูนะครับว่ามีตัวไหนตรงกันมั่งนะครับ ไปดูของสำนักคนสุรินทร์กันก่อนนะครับ ก็มี3ตัวบน2ตัวบนนะครับ ก็มี5 9 7 6 5 3 9 7 3 5 3 6ส่วน2ตัวก็เป็น9 7 6 5 9 5 5 5นะครับ ส่วน2ตัวล่างนะครับก็มี3 6 8 4 4 5 8 5 2 4 3 4แล้วก็28นะครับ อันนี้เป็นของคนสุรินทร์นะครับ แล้วก็ไปดูกันครับของบ้านไผ่เมืองพลว่ามีตัวเลขตัวไหนมั่งนะครับไปดูกันครับ ในส่วนของบ้านไผ่เมืองพลนะครับมีเฉพาะ เลข2ตัวนะครับก็มี19 10 13 14 29 20 23แล้วก็24นะครับ แล้วไปเทียบกันดูครับว่ามี ตัวไหนที่ตรงกันมั่งนะครับใน2สำนักนี้นะครับไปเทียบกันดูนะครับว่า ตัวเลขตรงกันมีตัวไหนมั่งนะครับ ครับตามที่ดูนะครับก็มีตัวเลขที่ตรงกันก็คือ ตัวเลข24นะครับที่ตรงกันนะครับทั้ง2สำนักนะครับมีตัวเลขตัวนี้นะครับก็น่าจับตามองนะครับสำหรับผู้ที่ จะเสี่ยงโชคนะครับแต่ยังไงก็ดีนะครับก็ ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ครับ จับตัวเลขออกมาแล้วที่เหมือนกันนะครับก็คือ24นะครับ ซึ่งตัวเลขตัวนี้นะครับทางช่องของเรานะครับซึ่งติดตามเรื่องตัวเลขอยู่นะครับก็เห็นว่าตรงกับหลายสำนักเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่ เฉพาะ2สำนักนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นของหลวงปู่เดือนชัยนะครับตัวนี้ก็มีนะครับ24ส่วนของพระครูบาบุญชุ่มก็มีเหมือนกันนะครับ24นะครับสรุปแล้ว หลายๆสำนักนะครับก็มีตัวเลขตัวนี้นะครับก็น่าจะ เอาไว้ พิจารณานะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ